สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ อันนี้เรามาที่อำเภอเบญจลักษ์นะครับผมบ้านนนจักรจันทร์นะครับอำเภอเบญจลักษ์ศรีสะเกษครับบ้านหลังนี้ครับ 14 เมตรคูณ4เมตร50ครับผู้ชม พื้นที่ใช้สอย 130 ตารางเมตรครับงบประมาณบอกเลยว่า 1.6 ล้านครับมีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำยังไงบ้างเราไปชมกันแต่ว่าบ้านหลังนี้ครับกว้างมากระเบียงกว้างมากครับบ้านอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้ครับถ้าเกิดดูมุมสูงท่านผู้ชมหลังนู้นครับเป็นอีกหลังหนึ่งที่เราทำไว้ครับที่นี่ทำสองหลังเนี่ยแบบหันหน้าเข้าหากันอย่างนี้เลยครับบ้านออกมาอยู่ตามทุ่งนาแบบนี้นะครับน่าอยู่มากครับดูลายล้อมดอกไม้ครับผลไม้ครับ มะพร้าวครับฝรั่งมะละกอครับน้อยหนาเต็มไปหมดเลยครับที่น่าอยู่มากครับ ผมสังเกตว่ารสนิยมในช่วงนี้นะครับคนหันหรือว่าผันตัวเองมาอยู่ท้องไร่ท้องนาแบบนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นว่ายังไงครับ ท่านผู้ชมระเบียงนี้กว้างมากครับ10 เมตร 50ท่านผู้ชม10 เมตร 50 ความกว้างจากซ้ายไปขวาของผมนี่ครับบ้านหลังนี้ออกโทนเทาๆนี่นะครับอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้ครับท่านผู้ชมเห็นว่าน่าอยู่น่าใช้น่าสอยน่าติดตามขนาดไหนครับถ้าสนใจติดตามครับกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้เราครับเรามาดูบ้านเราข้างในหลังนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับบ้านกว้างมากครับจากซ้ายไปขวาของผมนี่ครับยาวเลยครับยาวมากครับยาวประมาณ 11 เมตรเลยนะครับผมนี่ครับจากซ้ายเนี่ยที่เห็นครับมาขวามา 11 เมตรครับตรงนี้3เมตร50แต่ว่าบ้านไม่ลึกมากนะครับตรงนี้3เมตร50แล้วก็เบียร์นี้3เมตร50ครับผู้ชมยาวมากน่าอยู่น่าใช้แน่นอนแล้วก็โล่งโปร่งสบายรอบตัวนี่คือคอนเซปต์ของศรีสะเกษสร้างบ้านอยู่แล้วนะผมบ้านนี้ออกโทนเทาครับใช้อลูมิเนียมกรอบสีดำนะครับพื้นออกโทนเทาแบบนี้นะครับความสูงจากพื้นถึงฝ้าของเรา texture ของศรีสะเกษสร้างบ้านบอกนะครับว่าสูงโล่งโปร่งสบายคือคอนเซปต์ของเราครับตรงนี้คือห้องรับแขกครับผู้ชมนี่จากซ้ายไปขวาดูครับมุมทะลุกันหมดเลยครับด้านหลังนี่คือโล่งนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นห้องครัวครับท่านผู้ชม เราแอบมาดูห้องครัวกันนิดนึงครับ นี่ครับท่านผู้ชมห้องครัวนี้ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่เพราะว่าลูกค้าเพิ่งย้ายเข้ามานะครับห้องครัวนี่คือก็เป็นแบบ open นะครับสังเกตว่าครัวแบบ open นี้คือเขาเรียกอะไรนะต้นฉบับจะมาจากบ้านฝรั่ง ลูกค้าบ้านนี้ครับก็เขยฝรั่งอีกคนหนึ่งนะครับตรงนี้3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรครับลูกค้าครับหน้าต่างรอบตัวแบบนี้ครับแล้วก็เคาน์เตอร์เราจัดให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ลูกค้าก็เพิ่มตัวนี้ครับเตาและที่ดูดควันครับท่านผู้ชมดูมุมรอบๆผมนี่นะครับที่กล้องแพนไปนี่ครับมันอยู่รายล้อมทุ่งนาครับท่านผู้ชมวันหนึ่งถ้าเราทำกับข้าวอยู่เราไปใส่เบ็ดตรงนี้ก็ได้ครับเพราะว่าที่นี่มีกบมีปลาเยอะมากครับท่านผู้ชมเดินเข้ามานี่ครับเสียงกบเสียงปลาร้องระงมนะครับเราไปปากเบ็ดตรงนี้ได้กบได้ปลามาทำกับข้าวผักหญ้าอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมว่าชีวิตนี้มันจะฟินขนาดไหนครับจะมีความสุขขนาดไหนท่านผู้ชมลองมโนดูกับผมนี่ครับดูครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเป็นไงบ้างครับ ดูครับด้านหลังก็เป็นทุ่งนา แล้วหลังดูโดดเดี่ยวครับท่านผู้ชมผมสังเกตดูว่าช่วงนี้ที่ผมทำสร้างบ้านนะครับจะมีลูกค้าหลายๆคนคือเขาจะแยกตัวออกมาจากหมู่บ้านใหญ่นะครับเพราะว่าหนึ่งพื้นที่มันเริ่มแออัดแล้วนะครับคนเริ่มอยู่เยอะครับความเป็นส่วนตัวน้อยครับที่สำคัญครับผมรู้สึกว่าคนจะหวนกลับสู่ธรรมชาติมากขึ้นครับหลังจากที่โควิดผ่านไปครับแต่ท่านผู้ชมครับมีไอเดียยังไงครับในการที่จะสร้างบ้านในปีถัดไปครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับมาดู ตัวอย่างมาดูแนวคิดของบ้านหลังนี้ก่อนนะครับเพื่อเป็นไอเดียนะครับผม เรามาที่ห้องนอนห้องที่1กันครับอยู่ตรงกลางกลางบ้านครับห้องนี้3.50 เมตรนะครับท่านผู้ชม และว่าห้องนอนห้องนี้ก็ดูครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเรานอนหรือว่าเราอยู่ตรงนี้ครับเราทำงานเรานั่งดูมโนภาพว่าเราอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ครับ ทุ่งหญ้าเขียวขจีแบบนี้อีกหน่อยถ้าเกิดว่าทุ่ง ข้าวนี้เริ่มสุกเป็นสีทองครับดูว่าภาพนี้มันสวยขนาดไหนครับหรือว่าเราตื่นมาในหน้าหนาวครับมีหมอกบางๆครับแล้วก็มีลมพัดเย็นๆครับมันจะมีความสุขขนาดไหนครับมโนภาพเอาเองนะครับผม เดินเลาะๆเข้ามาข้างในครับถ้าเกิดจากตัวบ้านข้างหน้านะครับด้านขวามือสุดเลยครับเข้ามาครับตรงนี้ครับห้องนี้ครับลูกค้าปรับเป็นห้องพระนะครับผมขออนุญาตนะครับผมเป็นห้องพระแล้วก็ถ้าเกิดปกติแล้วนะครับเราสามารถปรับห้องพระนี้เป็นห้องน้ำได้แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ว่าลูกค้าที่นี่คือให้เป็นห้องพระนะครับ มาที่ห้องนอนที่2ครับ3เมตร50ครับคูณ3เมตร50นะครับนี่ครับเป็นอยู่โซนกลางๆบ้านด้านขวามือนะครับแต่ว่าลูกค้ายังเก็บของไม่เรียบร้อยนะครับลูกค้าเพิ่งย้ายมาอยู่นะครับ สีในบ้านเป็นสีเบเยอร์คูนะครับเบอร์135-1นะครับสีขาวประมาณนี้ครับ เดินมาที่ห้องนอนด้านขวามือสุดถ้าเราหันหน้าเข้าบ้านท่านผู้ชมถือว่าเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ3เมตร50คูณ4เมตรนะครับตรงนี้ครับประมาณ4เมตรนี่แหละครับท่านผู้ชมดูครับกระจกรอบตัวนะครับกระจกรอบตัวแล้วก็ ดูท่านผู้ชม เวลานี้คือประมาณตอนเย็นๆแล้วนะครับเรามาถึงนี่ก็เกือบ5 โมงเย็นแล้วนะครับดูฟิวชั่นแบบนี้ครับพระอาทิตย์กำลังสาดแสงนะครับ ต้นข้าวพลิ้วตามลมครับหน้าหนาวใกล้เข้ามาเยือนศรีสะเกษแล้วนะครับท่านผู้ชมคิดถึงบ้านแล้วใช่ไหมครับถ้าคิดถึงบ้านมาดูหลังนี้ดูให้นานๆนะครับเสพความสุขเข้าไปครับ มาที่ห้องน้ำครับหลังนี้ใช้ห้องน้ำห้องเดียวนะครับชาวบ้านส่วนใหญ่ชอบห้องน้ำห้องเดียวแล้วก็จะชอบสร้างห้องน้ำไว้ด้านนอกครับท่านผู้ชมดูครับห้องน้ำห้องนี้ออกโทนเทานะครับ สำหรับสีนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับสีบ้านหลังนี้ครับท่านผู้ชมเป็นสีเบเยอร์คูนะครับโทนสีคือภายในแบบนี้ครับเบอร์135-1ของเบเยอร์นะครับสำหรับสีภายนอกนั้นนะครับท่านผู้ชมเบอร์135-3แล้วก็เบอร์135-5ครับท่านผู้ชมออกโทนเทาเข้มๆนิดนึงครับไม่ตัดกันมากนะครับ สำหรับวัสดุหลักครับหลังนี้ครับกระเบื้องแล้วก็กระเบื้องหลังคากระเบื้องพื้นครับจากโฮมวันศรีสะเกษครับท่านใดสนใจสร้างบ้านหรือว่าต้องการหาวัสดุก่อสร้างก็ติดต่อที่โฮมวันศรีสะเกษได้เลยครับหรือว่าโฮมวันอุบลหรือว่ามุกดาหารก็ได้นะครับท่านผู้ชม ครับบ้านหลังนี้ครับกว้าง 14 เมตรนะครับลึก 10 เมตร50ครับพื้นที่ใช้สอย 130 ตารางเมตรครับงบประมาณตอนนั้นคือ 1.6 ล้านครับท่านผู้ชม3ห้องนอนครับ1ห้องน้ำแล้วก็ระเบียงกว้างๆแบบนี้นะครับแล้วก็ห้องรับแขกกว้างๆแบบนั้นครับความโล่งโปร่งสบาย 360 องศาที่เราสัมผัสมาเมื่อกี้นี้นะครับเราดูจากมุมสูงครับท่านผู้ชมดูวิวแบบนี้ครับดูธรรมชาติแบบนี้ครับท่านผู้ชมอยากได้ใช่ไหมครับถ้าอยากได้ติดต่อเราครับ063 789 9666ครับ063 789 9666นะครับเบอร์นี้ครับสามารถไปค้นหาไลน์ได้เลยนะครับเอาเบอร์ไปเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์นะครับผมหรือติดต่อเราอีก2ช่องทางนะครับต่อศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับแล้วก็แอปสีฟ้าก็ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับเข้ามาแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบผลงานของเราคอมเมนต์มาครับมีอะไรก็สอบถามได้ครับอย่างน้อยส่งหัวใจให้เราครับกดไลค์กดแชร์กดถูกใจได้นะครับผมคลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับส่งท้ายภาพมุมที่สวยด้านบนแล้วก็พระอาทิตย์สาดแสงแบบนี้ครับตอนเย็นๆแบบนี้ครับความสวยงามที่นี่คือศรีสะเกษอำเภอเบญจลักษ์นะครับท่านผู้ชมศรีสะเกษครับเราลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ